ยูเรอิ ยูเร ยูเรอิ เป็นคำที่ใช้เรียกวิญญาณของคนที่ตายอย่างไม่สงบ หรือมีความค้างคาในโลกนี้ วิญญาณเหล่านี้มักจะกลับมาเพื่อแก้แค้นหรือหาคำตอบของสิ่งที่ยังค้างคาอยู่ พวกมันมักจะมีรูปร่างเป็นผู้หญิงผมยาวและแต่งกายแบบสมัยโบราณ ยูเรอิ ยูเร เป็นคำในภาษาญี่ปุ่นที่ใช้เรียกวิญญาณของผู้ที่ตายอย่างไม่สงบ หรือมีความผูกพันบางอย่างกับโลกมนุษย์ เช่น ความแค้นหรือความไม่พอใจที่ยังไม่ได้รับการแก้ไข วิญญาณเหล่านี้มักจะกลับมาหลอกหลอนผู้คนหรือสถานที่ที่มีความเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่ทำให้พวกมันตาย พวกยูเรอิมักจะถูกพรรณนาในลักษณะของผู้หญิงที่มีผมยาวสยาย และใส่ชุดยูกาตะหรือชุดญี่ปุ่นแบบโบราณ การปรากฏตัวของยูเรอิมักจะสร้างความกลัวและเป็นสัญลักษณ์ของความไม่สงบในโลกหลังความตาย ในหลายวัฒนธรรมของญี่ปุ่น ยูเรอิเป็นตัวแทนของความผิดปกติในโลกวิญญาณ ซึ่งมักมีแรงขับเคลื่อนที่ต้องการหาคำตอบหรือความยุติธรรม ส่วนในแง่ของสื่อบันเทิงการปรากฏตัวของยูเรอิในภาพยนตร์หรือการ์ตูนมักสร้างความหลอนและเป็นแรงบันดาลใจให้กับเรื่องราวสยองขวัญต่างๆ ด้วยภาพลักษณ์ที่ดูน่ากลัวและบ่งบอกถึงความค้างคาในความตาย